อ๋อค่ะพี่น้อง มื้อนี้ แม่ครัว เตรียมตัวใส่บาตร ได้ยัง มื้อนี้แม่ครัวได้ซุปหน่อไม้ ใส่ผักพี่น้อง ซุปหน่อไม้มีบักถั่วมะเขือมะแตง รอใส่บาตร มื้อนี้เป็นอากาศแจ่มใส กล้วยจะกระใสออกพรรษาอยู่เนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวเบิ่งเนี่ย เนี่ย อากาศแจ่มใสฝนน่าจะไม่ตก อ่ะมื้อนี้แม่ครัวเตรียมตัวใส่บาตรเด้อพี่น้องเด้อ แล้วก็สิไปเบิ่ง การสรุปคลิปพร้อมๆกัน แม่ครัวขออนุญาตใส่บาตรเด้อค่ะพี่น้อง
ธัมมาวาทันติอายุวันโนสุขัง พลัง
เอาพี่น้องหลังจากใส่บาตรแล้ว แม่ครัวก็สิพาไปเบิ่งการสรุปคลิปเนาะค่ะพี่น้องเนาะ อ่ะพี่น้อง มื้อนี้เป็นวันที่สองเดือนตุลาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นวันพฤหัส เมื่อวานนี้วันพุธ ที่หนึ่งรัฐบาลไทยพองรัฐบาลลาวพองรัฐบาลไทยพี่น้องเอ้ยเมื่อคืน เมื่อวานนี่สายด่วนของแม่ครัวแตก กระจุยกระจายแตกเทิงสายด่วนแตกเทิงสายคำนวณ เมื่อคืนนี่ เอามื้อนี่ แม่ครัวสิมาสรุปคลิปหลังหวยออกว่าอาจารย์ได้เข้าอาจารย์ได้ออก การสรุปคลิปก่อนหวยออกเบิ่งในล่ะพี่น้อง หกเจ็ดสองพะนะ เก้าเจ็ดสองพะนะ ไผกะว่าสองสองกะว่าไผ ยาย สรุปคลิปล่าง เด่นเจ็ด อยู่ในล่างประสบความสำเร็จ เก้าหกศูนย์ห้าแปด เจ็ดไปใส่บ่เห็นเจ็ด บ่ได้เอาจับเจ็ดตัวนี้มาใส่ จับเจ็ดมาใส่มันก็สิเป็นหกเจ็ด โอ้ยโอ้ยโอ้ยพี่น้องเอ้ยพูดเอาสองเพราะว่าเอาสามตัวได้มาใส่ เล่นสามตัวใส่กันเนาะ เอาถือว่าประสบความสำเร็จคือเลขกลาง มาเบิ่งกันว่า อาจารย์ใดเขาแน่ เสี้ยนใดเขาก็ตาม เสี้ยนใดหลุดก็ตามคือเก่า <laughs> เนาะพี่น้องเนาะ สายด่วน เมืองตราดล่างอย่างเดียว หลุด คันหลุดเจียวออกไปทั้งพี่ พี่กรณ์กทม หลักร้อยเนี่ยเข้าที่เก้า เด่นหลักร้อยหนึ่งหกเจ็ดเก้า เนี่ย จับคู่ ล่างห้ากับหกจับคู่หกเจ็ดพลาดไป เข้าหลักร้อยที่เก้าของพี่กรณ์กทม หลวงพี่ ห้าเจ็ด ลุดไปแต้มเดียวเนาะพี่น้องเนาะ บนตัวเดียวแม่ครัวเบิ่งดู เก้าแปด ออกเจ็ดแปด ฟันหลุดเด้อพี่น้องเหมือน ฟันหลุด เบิ่งเนี่ย หกเจ็ด ศูนย์เจ็ด พี่น้องเอ้ย การประกบคู่หลุด สายด่วนไต้หวันแปดเก้าออกแปดเจ็ดมีแต่สุยกับสุย เซียนนาดุลเข้าตรงๆล่างอย่างเดียวแต่ ขึ้นบนพี่น้องเอ้ยขึ้นบนขึ้นบน เซียนมวกเหล็ก วินบนล่าง เข้าเก้า ล่างห้ากับหกหกกับห้า บน สายด่วนมีที่มานี่กระลุดเด้อพี่น้องเด้องวดนี่ลุดเป็นให้ งวดนี่งวดปราบเซียนตัว งวดนี่งวดปราบเซียน พ่อยะโส หลักร้อยเข้าที่เก้าโอ้เจ็ดแปดเก้า หลักร้อยพ่อยะโสเฮาตามเด้อพี่น้องเด้อ โค้งสุดท้ายเซียนจ่อยสุราษฎร์ จับคู่หลุดไป แต่ว่าเลขหลักหน่วยเพิ่นสิกอดข้อกันมาเด้อพี่น้องเด้อถ้าเบิง แม่เชียงรายฟันหกกับสี่สิบบนหลุด เซียนบ้านนอกหน่วยแม่นๆ แปดเข่า พี่น้อง เลขในตารางเข่า จับคู่ไม่เจ็ดบ่ได้เอาเจ็ดแปดใส่กันฟันล่างเจ็ด หน่วยแม่นแม่นอ่ะ นี่ไหม เซียนจ่อยสุราษฎร์นี่ไหมพี่น้องปาดเข่าเบิดสามตัวเลย พิษหลักสิบพิษแต้ม พิษหลักสิบ แม่เชียงราย เลขออก เก้า เจ็ด แปด มาตัวใดหลักสิบ มาเจ็ด แม่เชียงรายตามต่อ <coughs> เจ๊เมืองไหม เขาบนล่างคือเจ็ดอ่ะ แม่ครัวสูตรถอย บอกแล้วว่าสูตรถอยต้องทำเงิน เก้าเจ็ด แปด เจ็ดเจ็ด เข้าต่อ อ่ะ เอฟ ซี สุราษฎร์ บนแปดกับเก้าเข้า เด่นล่างเจ็ดกับเก้าบู๊ยบนนี่เขาทั้งสองตัวเลยตัวนี้พี่น้อง ปาดโทษปาดโทษ อ่ะตามกันต่อเด้อเฮา พ่อสารคาม เก้า เข้าบน เข้าลักลอยแล้วเด้อพี่น้องบันเริ่มจะมาลักลอยแล้วเด้อพ่อสารคาม เริ่มจะมาลักลอยแล้ว เตรียมเลย สูตร ใช้ตลอดชีพ เข้าเก้า เลขออก เก้า เจ็ด แปด เข้าเก้าลักร้อยพี่น้อง โอ้มันทอดว่ามันส้นเก้าหลายเนาะ สูตรแม่ครัว สถิติบนเอามาเข่าเก่าน้ำมูอยู่ มาเข่ามาเข่าลักร้อยจังใดบานนี่ เจ็ดแปด เจ็ดเจ็ดอ่ะ อ่ะ การสรุปคลิปยาวจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ เจ้าแม่งูจองอ่างอ้าวเลขรอบนี้มาเข่าเก่าเนาะพี่น้อง เพราะว่า เก่าอยู่ตำแหน่งหลักสิบหลักหน่วยแต่ว่าบังเอิญ บังเอิญ เก้าไปอยู่หลักร้อย มันก็เลยเปลี่ยนว่าเลขเขาเก่าหลาย แม่เชียงราย เด่นล่าง หลุดเด้อเฮาตามตัวคือเก่าหัวตาหลุด เซียนผู้เต้าเท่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 าสิบบน สิบล่าง โอ้เอา ให้สิบบนมาเข่าเก่าพี่น้องเซียนผู้เฒ่า พ่อดาบเซียนระยองโอ้หลุด หลุดหลุดบ่มี โตเข่าเลยพี่น้อง วิ่งล่างเงินแสนหลุด เลขออกเจ็ดเจ็ดเด้อวิ่งล่างเงินแสนเจ้าหลุดเด้อ วิ่งบนเงินแสน เข่าเด้อ เก้า เจ็ดแปด อ่า ตามวิ่งบนเงินแสนวิ่งล่างก็ตามคือเก่า เซียนบรบือ เลขติดล่าง มีหกเจ็ด ซุยคือกันกับแม่ครัว เซียนบรบือเลขนำโชค ติดบน บ่มีเจ็ดเจ็ด คนบ้านด่าน โอ้คนบ้านด่านเข่าเจ็ดแปด ของแท้เลยบ้านนี้พี่น้อง คนบ้านด่านเมื่อวานนี่เพิ่นส่งเพิ่นซื้อเลขเจ็ด แปดเจ็ดโอ้ เออเจ็ดแปดเจ็ดและเจ็ด และแปดเจ็ดแปดคนบ้านด่าน เพิ่น เพิ่นเพิ่นส่งลอตเตอรี่มาให้แม่ครัวเบิ่งอยู่ อ้าวแม่เพชรบูรณ์ เป็นจังไดแม่ครัวจับโตพลาดเด้อพี่น้องแต่ว่าเลขเพิ่นเข่าเด้อ แม่เพชรบูรณ์เลขเพิ่นเข่าแม่ครัวจับ บ่เอาเจ็ดแปด เพราะว่าแม่ครัวหาหลักสิบหลักหน่วยบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ สิเอาตัวใดมาเป็นหลักสิบหลักหน่วยแม่ครัวก็เว้าอยู่ตอนนั้นเนาะค่ะพี่น้องเนาะ แม่เพชรบูรณ์ <coughs> มาครบล่าง ขันบ่เป่าก็สิได้กินอยู่ คนป่าเมืองเจดีสามารถจับใส่กัน อ้าวคนป่าเมืองเจดีเขาแต่กิดมาครบล่างกันจับใส่กันเดี๋ยวก็คือเขาละวะ แม่ประกิต อ้าวแม่ประกิตเดินต่อ เก้า เจ็ด แปด เจ็ดเจ็ดแม่ประกิตเดินต่อเด้อพี่น้องเด้อ เดินต่อ <coughs> เอฟ ซี เสลิม สิบบนหน่วยบน หน่วยมาเป็นเก่าพี่แล้วเจ้าเอ้ยบาทนี่ เลขออก เก้า เจ็ด แปดอ่ะถือว่าหลุดเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ถือว่าหลุด งวดนี่เพราะว่า หน่วยบนมาเป็นหลักร้อย เอฟ ซี เสลิมหลุดเด้อพี่น้องเด้อ รอบนี้หลุด ล่างออกเจ็ดเจ็ดบ่เข่าเทิงบนบ่เข่าเทิงหน่วย หลุด อ่า เซียนกุดจับเลขติดบนล่าง โอ้จับเข้ากันเจ็ดเจ็ดเลย แต่ว่าเซียนกุดจับกาบ่จับโอ้ย เนาะเสียดายดิ เซียนนาปูเอา ให้ล่างไปออกบน เอาโอ้เซียนนาปูนี่บ่พลาดจักงวดเลย เด่นบนล่างเต็มชุดบ่ได้กลับตู่พร้อม คนชัยภูมิ หลุด คนชัยภูมิโคตรแม่น สูตรสองกอดคอกันมาเลยค่ะพี่น้อง เอา เด่นล่างโคตรแม่นว่าสั่นไปเทิงไปเทิงบนไปเทิงล่างกอดข้อกันมา เซียนบุรีรัมย์เป็นจังไดพี่น้อง บนให้แปด กอดคอกันมาอ้อมล่อมพี่น้อง กอดข้อกันมาอ้อมล่อม เอ้ยมาบอกเป็นตานายแต่พี่น้องเอ้ยบาทนี้ แม่ครัวประกบคู่ โอ้ย เข้าตั้งแต่ บนล่างเดินดีบนล่างแม่นแม่นหลุดถ้าตัวนี้มีเกตบ่เหลียพี่น้อง ตัวนี้คันมีเกตนี่บ่เหลีย บนล่างแม่นแม่นหลุด แม่ยะโส อ้าวเป็นหยังคือมาเข้าที่หลักร้อยบาทนี่ อีแม่เฮา เป็นหยังจังมาเข้าที่หลักร้อย เอ้ยกับบอลลุด นั่งอยู่บน คนระหารทรายกลับมาแล้วค่ะพี่น้องกลับมาแล้วเข้าจังๆเลยบนล่างพี่น้องเอ้ยคนละหารทราย สิบบน หน่วยบน จังบ่จังบ่พี่น้องหลักร้อยติดบนเข้าสามตัวเลย คนละหารใช่ หลักร้อยเก้า สิบบนแบบนี้เพิ่นต้องว่างหลักร้อยก่อนเนาะจังมาว่างหลักสิบมันจังเป็นขั้นตอนโอ้ยบันสิบอกเพิ่นแนวนี้ล่ะ เข้าเทิงบนเข้าเทิงล่างพี่น้อง ไปตามกันต่อคนละหารไส้ แม่นาทม หลุด แม่ครัวฝันเป็นจังได คิดว่าได้หาเพชรต้องเป็นหาเจ็ดหรือเจ็ดห้าเจ็ดพี่น้องเอ้ยแม่ครัวฝัน ฝันมือนั่นฝันว่าเก็บเห็ดได้ สองกะตา เบิ่งเนี่ย จับออกมาได้เจ็ดเจ็ดโอ้ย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 จะเป็นเสียดายเด้พี่น้องเอ้ย อะ พ่อสารคามให้หกหก ออก เจ็ดเจ็ด เข่าบนล่างเก่า โอ้ย เซียนคนใต้ หลุด ลักลอยกับว่าเขาพ่อ บนเซียนคนใต้ ให้ล่างไปออกบนตัวนี่ โอ้ยหลุดหลุดพ่อหลุดหลุด เซียนลูกแฝดนี่ของแท้ ของแท้เลย เนี่ย บนล่าง เอากอดข้อกันมาสามตัวเดี๋ยว ติดล่าง เป็นไดของแท้ ติดบน วิ่งบนเป็นหยังคือว่าจับเจ็ดคือจับแต่ศูนย์เจ็ด ถือเบิดทั้งสามตัวเก้าเจ็ดแปดเจ็ดเจ็ดถือฮอดบนล่างพี่น้องปืด ถือฮอดบนล่างเจ็ดเจ็ดแล้วก็เจ็ดแปด สามตัวก็คือเก้าเจ็ดแปดโอ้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 ยโอ้ยโอ้ย มาเดียใจเห็นเนาะ สายด่วนกทม เจ๊ตองบ่อพลอย เก้าเจ็ดแปดล่างเจ็ดเจ็ดบ่แม่นหลุดบ่พี่น้องตัวเลขสามตัวนี้หลุดอีกแล้วอ้าว หลุด หลุดหลักร้อยกะหลุดพี่น้อง ของเจตองหลักร้อยกะหลุดอ่ะ ไปทั้งพี่ค่ะหลุด เซียนมดหาดใหญ่ คือแม่นแท้พี่น้อง เข่าเทิงหลักร้อยเข่าเทิงหลักหน่วย เซียนมด อ่ะ คนเมืองการ หน่วยล่าง เขาน้ำกันวัดสามตู ออก ล่างอย่างเดียวบุ้ยเลขสามตูหน่วยล่างเจ็ด แปดเก้า แม่ให้มาหลุดอีกแล้วพี่น้องรอบนี้อะ หลุดอีกแล้ว เก้า เจ็ดแปด เซียนลูกแฝด ล่างอย่างเดียว บน ให้หกให้หกเจ็ดหลุดเอา ตามกันต่องวดพี่น้อง อาจารย์ได้เข้าอาจารย์ได้ออกอาจารย์ได้หลุด อ่ะ เข้าหลายอาจารย์ ตามกันต่อเนาะพี่น้องเนาะเบิ่งเนี่ย คนเมืองการกับกอดข้อกันมาบ่แม่นธรรมดา เอาเซียนมดหาดใหญ่ เอาพูดน่ะ เซียนลูกแฝดกับตามบุ้ย แคปหน้าจอกันไว้พิจารณากันเบิ่งค่ะพี่น้องสำหรับการสรุปคลิปแม่ครัวเด้อค่ะพี่น้องเด้อ เอา เจ้เมืองไหมเพิ่นส่งมาแล้ว กสิโทรหา เซียนลูกแฝดเพราะว่าเซียนลูกแฝดว่าลงเลยลงเลยแต่เมื่อวานนี้แม่ครัวพัน บ่ทันได้ลงเนาะค่ะพี่น้องเนาะเอาตามกันต่องวดเนาะค่ะผู้ใดรุดก็ตาม อาจารย์ใดเข้าก็ตามอาจารย์ได้รุดก็ตาม ถือว่าเข้าหลายอยู่ที่พี่น้องรุดหน่อยๆ รุดหน่อยๆพี่น้องถือว่าเข้าหลายอยู่เอา ตามกันต่อ เจ๊เมืองไหม พอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ ให้พี่น้องเฮ่งเฮ่งปังปังร่ำรวยเงินทองเดินทางไปไสให้แคล้วคลาดปลอดภัยพอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ